ท่านผู้มีเกียรติ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ต่อไปนี้จะเป็นการแข่งขันฟุตบอล คู่ชิงชนะเลิศ ในกีฬาจตุรมิตรเกม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เป็นการพบกันระหว่าง บ้านตะมอ กับบ้านโคกอนุ รายนามผู้เล่น ของบ้านตะมอ วิทวิทยาจันทเสนา เมธีเสาทอง ยอดชายเสาทอง พรทวีทองคำ อุเทนคำดี สุชาติคำดี ทรงกรด ทรงกฤษตราจารวัฒน์ สาครคงสิงห์ อัศดาวุฒิพิญโย วรพลคำดี ทิติโชติเอี่ยวแตง ทรงวุฒิเกตแก้ว ศรีทนคำดีกัปตันทีม สุภสินสมัญญา และวีรชัยสาวทอง ผู้จัดการทีมและผู้ฝึกสอนนิคมเหลี่ยมพิมาย วสันต์สุขนิ่ม สุรศักดิ์สุขนิ่ม สิริศักดิ์มันคำ โชคชัยสมัครสมานกัปตันทีม การุณบุญวงศ์ ยศพลดีพร้อม วุฒิชัยผสมพันธ์ วีระคำดี ปัญญาคำดี โชคชัยลาดทอง ธีรชาติสมัครสมาน พานุเดชอาจทอง จำนงสมัครสมาน ธงจักรยายมุมและศักดาภูเขียวผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนธีรชาติสมบัติโยสมบัติวงศ์ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมไพรผู้ตัดสินชี้ขาดกลางสนาม กรรมการสุเฉลาวเสาวยงจากโรงเรียนบ้านตรมไพรนะครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินคนที่หนึ่งคำรณ ภูเขียวจากโรงเรียนบ้านตะกุยนะครับ แล้วก็ผู้ช่วยผู้ตัดสินคนที่สองนะครับ นพรัตน์ แก้ววิเศษนะครับ ก็กรรมการสำรองนะครับ ท่านคุณครูเรืองโรจน์โอดงามนะครับกรรมการคนที่สี่ นะครับ ก็เปลี่ยนตัวก็มาแจ้งที่นี่นะครับ มาแจ้ง ที่กรรมการเรืองโรจน์เลยกรรมการก็จะ ประสานงานกับพิธีกรนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เพื่อความเหมาะสมนะครับ ให้แจ้ง ให้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับโคอนุนี่ประธานสภานี่นะครับ โอ้สนุกสนานกันไปนะครับ เนี่ย เจ้าบุญทุ่มจันเพชรเนี่ยเดี๋ยวตลาดหลักทรัพย์มาอีกนะครับเดี๋ยวมีคนมากระซิบข้างผมเลย เดี๋ยวเพิ่มอาจจะเป็นลูกละพันห้าหรือสองพันนี่ไม่กี่อึดใจ ไม่กี่อึดใจมาแน่ <laughs> มาแน่เลยจันเพชรนี่ ตาเหมือนนี่วิ่งรอบเดินรอบสนามแล้วตาเหมือนนี่ <laughs> เออนี่ตาเหมือนได้เสียแล้วเนี่ยตาเหมือน งานนี้ ก็ อ่า อ่าโชคชัยกัปตันทีมนี่ โอ้นี่ สมัยกีฬาตำบลเนี่ยเขาเนี่ยกีฬานักเรียนเนี่ยรุ่นนี้ก็ได้แชมป์เนี่ยที่บ้านตะกุยเนี่ยนะครับ โชคชัยเนี่ยนะครับเหนียวแน่นมากนะครับ อ่านี่อาจูนอาจูนลากบอลไปเมธีเมธีโอ้โดนสกัดมานะครับ ลาก ตามอนะครับ อ่าฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียวนะครับนักกีฬาอย่าชะล่าใจนะครับ อ่าโอ้วันนี้เต็มสูบนะครับโคอนุนี่ โอ้โคอนุเนี่ยหวังเต็มที่นะครับ โดยเฉพาะผู้จัดการทีมโค้ช นะท่านประธานสภานะครับ ลากบอลมานะครับฝากออกไปบอลเร็วเกมเร็วนะครับอย่ากระพริบตาอย่าไปไหนนะครับ บอลคู่นี้ทันกันนะครับ ทันกันเมธี เมธีเตะเดินมาได้สิบเอ็ดโชคชัย ไปไปนะครับอัศราวุธอัศราวุธทันหรือเปล่านะครับไม่ทันนะครับลูกออกไปมันไม่ได้มานะครับนี่ตามอก็เสริมเสริมเขี้ยวเล็บมาอีกหลายคนนะครับอ่า อ่าติดเรียนนะครับ วันนี้ได้เจอของจริงกับคู่อนุแหละคู่อนุก็เสริมนะครับ นี่บอลถูกคู่นะครับ บอลถูกคู่บอลอาบอลอาบอลให้พานุเดชพานุเดชเราร้อยหนึ่งเลยพานุเดชลูกละร้อยนะ อาเมธีเมธีเป็นยังไง เอานะ โอ้ ตาเบียเนี่ยตาเบียยัง ยังเล่นอยู่นะครับตาเบียกับตันทีมนะครับ อ่า อ่าลูกลูกลงสองคนเลยอ่าอ่า ทั้ง โรเบิร์ตนะครับ กองหลังเหนียวแน่นนะอ่าเนี่ยละเบ็ดซ้ายนะครับ เบ็ดซ้าย โรเบิร์ตนะครับดูไม่ผ่านก็ผ่านก็ยากนะครับ ไอ้หนุ่มขับรถส่งนักเรียนนะครับเนี่ยทุกวันจะเห็นผ่านหน้าบ้านนะครับ มีความรับผิดชอบสูงนะครับ อ่านี่ก็ คุณพ่อท่านวาง อนาคตไว้รับส่งนักเรียนนะครับนี่ตาเบีย ตาเบียให้สาพรนะจับบอลมา อ่าเด็กๆอ่าดูผู้ปกครอง ผู้ปกครองดูลูกหลานเราด้วยบอลเขาเล่นแรงนะครับ อ่า นี่นี่นี่เด็กตัวนี้ไม่เด็กลูกหลานใครเออลูกสมชายด้วยสมชายเออเออดูน้องเออเออ อ่ะเออ เอออันตรายบอลเขาเล่นแรงนะครับ ทำไว้ก่อนอ่าอนุอนุมาแล้วสวยงามมากไอ้อุเทนโอ้อุเทนสวยเหลือเกินนะครับแหม โอ้อนุให้อุเทนเนี่ยโอ้ย ลูกชายตะเบียคนเล็ก โอ้ย ทุ่มมานะครับ อัศราวุธชานะครับเดินก็ชาร์จไปด้วย ธีรพงศ์นะครับ อนุนุระวังบอลด้วย อันตรายลูกหลานเขาเล่นแรงนะครับ ผู้ปกครองดูแลลูกหลานด้วยนะครับ อย่าประมาทนะครับกันเดียวแค่นะครับ อ่าประสานสุขนิ่มนะครับ ทุ่มกายทีเดียว ส่งมา วีระ วีระส่งให้ยศพล ทันหรือเปล่านะครับ บอลออกไปนะครับบอลนี้ทันกันนะครับ เป็นคู่ชิงที่เหมาะสมนะครับ เดี๋ยวมี เดี๋ยวจะมีตลาดหลักทรัพย์มาอีกนะครับ เดี๋ยวตลาด ตลาดหลักทรัพย์จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกหรือเปล่านะครับ บอสานทุ่ม ให้ยศพล ลูกออกไปนะครับ อัศดาวุธ ธรรมาโคอนุได้ทุ่มนะครับ โกนุ พุ่มได้เปรียบอยู่เนาะโดน สกัดเห็นไหมนะครับดูลูกหลานเราด้วยนะครับนะก็บางทีลูกติดพันนะครับลูกติดพัน มาโกอนุยัง ครองเกมอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับประธานสภาโค้ชใหญ่ยืนไม่นั่งไม่ติดเก้าอี้แล้วนะครับ อยากครองแชมป์นะครับอยากได้แชมป์ ปีนี้นะครับ เข้าข้างหลังฟาวแน่นอนนะครับ เข้าข้างหลังนะครับกรรมการต้องเป่าอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะมันอันตรายนะครับ การเข้าบอลข้างหลังข้างหน้าไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็นการเอาเปรียบคู่ต่อสู้ นะครับ เมทีนะครับ เมทีรองกัปตันทีมนะครับนี่ผู้ช่วย เอา โมงนะครับโอ้เอาแล้วนะครับแม่ เนี่ยนะครับธีรศักดิ์มันคำนะ ส่งบอลมาสักดา ลากบอลนะมาโยกซ้าย นะ ยังได้อยู่ก็อนุนะครับก็ประชาสัมพันธ์ ให้ มีการเปลี่ยนตัวได้รวดเร็วนะครับ อย่าให้สับสนเอาโอ้เอาเอาแล้วนะครับเอาเลยครับเลย เล่นโอ้โห สวยงามมากนะครับโอ้เมธีนะครับเมธีสาวทองนะครับโอ้สวยงามมากครับลูกโขกนะครับตุงตาข่ายครับ หมายเลขที่สามครับ อ่าโอ้เราดู วี อาร์ เมื่อกี้นะครับ โอ้สวยงามมากนะครับกรรมการให้ลูกได้ประตูด้วยนะครับ เออชัดเจน เอาให้ชัดนะครับ ชัดมากนะครับกรรมการได้ประตู